แกะเลย มันจะแกะกล่อง มีอะไรข้างใน มีกล่องอย่างเดียว ในกล่องมีกล่อง โยนกล่องทิ้งไป เจอกล่อง ใช้มีดกรีดกล่อง เปิดกล่อง เจอระเบิด งอดูดี ในกล่องไม่มีกล่องแล้ว แกะกล่องออกมาเจอกล่อง เจอพระเอกของงาน มันก็คือ แท่งหรรษา งอ ไหนลองเปิดดูซินางงาม มันน่าจะมีแบตเหลืออยู่ โอ้ โกนขนหน้าแข้ง ดีไหม ดีนะ ไหนมีอะไรอีก นี่คือ
คู่มือ
อะไรไม่รู้ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องประดับ
โอเค
โง่ โง่ ให้ตายสิ หวีรอง
มีอีกหัวหนึ่ง
นี่ก็น่าจะหวีรองเหมือนกัน
อืม
ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์
แล้วก็นี่
การชาร์จ สาย ยี เอส บี
อืม
มีส้อมเอาไว้กินข้าว
ไม่ใช่ไว้ปั่น
ไว้ปัด อืม แล้วนี่คือ
น้ำมันพราย
น้ำมันพราย มาจากผีป่าช้า
อืมนี่อะไรไม่รู้
มีอะไรไม่รู้
แล้วอันเนี้ย
น่าจะเอาไว้ลอง
อุ้ย
ส่วนตัวนี้คืออะไร
อุ้ยอะไร มันแกะดีๆไม่ได้แล้ว ผ้ารองไหม
อ๋อ อ๋อ ผ้าห่ม เอาไว้ห่มเมื่อหนาว ตอนที่กำลังตัดผม
อืม
โง่ดีมาก นี่มัน โอ้โห เปิดร้านตัดผมได้เลยเนี่ย
ช่วย ติดยัง
ดีแล้วครับ โง่ เอาเปิดร้านตัดผมได้ นี่ดูรูปซะก่อน โง่ ให้ตายสิ มันต้องมันต้องหล่อขนาดนี้เลย
แกะยังไงอะ
โอเค จบการรีวิว แกะกล่อง